เอามากุ้งไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะไม่พ่อยอันนั้นผู้ซื้ออยู่นะ
ไม่พ่อไอ้นั่นก็กวดได้
ตอนนี้ก็ลงวัด
พร้อมกันยังว่าพร้อมกัน กวดลุมแล้วก็กวดเพิ่มเนี่ยก็จะกวดลุมมันจะทีแล้วนะ กวดออกก็ก่อน มันหมดแล้วได้เฮ้ย ก็บอกกวดเพิ่ม
อุ้ยอันนี้ก็ผิดได้นะ
คือทั้งเพิ่มคือบอกเออ มาไปกวดเร็วเร็วเร็วเอาไปนะเฮ็ดเฮ็ดนั้น เฮ็ดต้นไม้ต่ออ้าวก็กวดพร้อมกัน
ตอนนี้ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งชาวพินเห็ดโอ้ยหัวเต็มเบิดชาวพินมันเข้าตาเบิดขี้ฝุ่นน่ะ
หมวกกับบ่ใส่อีกแล้ว
หมวกซื้อมากกับบ่ใส่อีกจะแม่นแพงเนาะ จะแม่นแพงเนาะคนบ่เคยมีหมวกนะซื้อมาใส่อันป้าไว้อยู่เพื่อนเนาะ
เอาว่ากวดทั้งกวดทั้งเทิงก้อนจะกวดทั้งหลุมมันอย่างแล้ว
อย่ายิงแขวตี้ขี้ฝุ่นเข้าแขวเบิดละฮะ
แล้วก็ไปพัด
<laughs>
วันแรกก็พัดเฮ้ยวันแรกก็พัด
บุกวดขี้ฝุ่นแล้วไปพัดแขว
ขอเยอะแป๊บเปิ้ล ขอยาขอยาทุ่งแถวเลยเด้อวะ
<laughs> เป็นหยังบ่กวดขี้ฝุ่นลายแงนยิงแขววะ
ได้ย่าว่าเขาใส่บาตรในเมื่อวานเนี่ยย่าทุ่งเขียว ย่าก็เอายาสีฟันมาแจกแมวพินเลยเด้อ แมวพินยิงเขียวกับกันทำความสะอาดนี่
คุณระเบียบเป็นผู้นำพา
สบายดีพี่น้องกำลังทำความสะอาด เก็บมองยาคู่ยาซ่าผักผ่อน
จะเป็นอะไรเป็นข้ออัน แห้งๆก็คือสิเจ็บคอนี่
น่ะ ที่
ตายแล้วเป็นเป็นอ่า
เวลาพอดระวงประเทียมบ่มี
เป็นไข่ใส่อันบุญนี่มันก็แล้วโลด สิเป็นสาวขายเบียร์บ่ได้แล้วข่อย
มีเครื่องดื่ม
ย่าเห็นยังย่าน่ะ เพิ่นให้เขาเห็นหยังอ๋อ
โอ้ย
อ้าวคือหื้อออกแล้วย่า คือหื้อออก
เล่นนะซะแวว
เห็นระบบใหม่
ลากแล้วมาเล่นนะลากแล้วไม่กินแล้ว
โอ้โดย สิเฮ็ดมาทางนี้ โดย
เต้นอย่าไปกลางอยู่บน
บ่ต้องเอ้ยระวังลงมาเลยระวังรอบท้องเลยบ่พื้นเด้อบัดนี้นะ
อย่าปากเราอะ
จับดีๆเด้อแต่ย่าแม่นน่ะนะใส่ผักไปเลย
โดย ตำยังก็ได้ <laughs> จักก็หน่อยถือลงมา
ในวัดมันเลยย่า มีแต่เอื้อนโยกนี่อยู่มาหู ตั้งแต่มาหูกูมึงแท้ บ่ยังบ่รู้เห็นมันแล้วบ่รู้สิไปอยู่
จะต้องเอาสดมาพี่ได้แมน สดเอาลงมาพี่เลยจับ
ท่านว่าพวกกูก็กินเบียร์กูก็ได้ปล่อย
กุฏิหลังเก่าพี่น้อง
โอ้ยขอตา
ป้าโปดเกิบเฮาบ่ได้โปดได้เฮา เปื้อนแห้งแท้ๆพุ
ปวดปวด ปวดมันปวดแต่มันปวด มันปวดอ่อนแน่เนาะ เดี๋ยวมึงบอกกูหลงมัน
ไผนอนในนี่น่ะเบาโกะบ่ คือมีสองเสือ
แล้วมานอนเนาะรับเวลา ลูกเรายังไม่นอนนั่นได้ค่ะ
ลูกเล่าตินอนนำ
ลูกกันมาบ่เฮ้ย ไอ้ลูกเล่าลูกเสี่ยวลูกเล่าหลังนี่
อ๋อมานอนน้ำพอบ่
เราเลยมานอนน้ำผอมานอนน้ำผอกูเลยเด้อ
หลังคาทางพี่ได้ยำยางอยู่
แล้วก่อนผู้ว่าผมมันสูงนะ ไปเห็นยังไงต่างๆไหนเรื่อง โอ้ต่ำแล้วใช่เฮ้ย เนี่ยสูงแค่นี้นะ
มาทำความสะอาดหลังคา กุฏิเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นไงชะโบแซ่บ
หืม
แซ่บสุดยอดเลย
อืม กินหมักเล่นกินได้กินดี
กำลังแซ่บ
นะพี่น้องคุณระเบียบเห็นแล้วพากินหมักเล่น บัดนี้เจ็บคอเขาก็เลยอดกินน้ำหน่วยหนึ่ง เพิ่นย้ายใหม่พี่น้องเพิ่นย้ายมาทางนี้ เออบ่ใส่ลักลายได้นี่ใครแน่เนาะบ่เกะกะเนาะ
มันได้จะไปทำพ่อบ้าน
อันนั้นมันใส่ลักลายโพด สิไปใช้ หึ
ไปทำพ่อบ้านกินอยู่ใจสิทำความสะอาด
เฮ็ดอยู่นี่นะไก่น้ำไก่ใน แขกอยู่ในไสแต่เก่าเพิ่นมีแขกแถวนี้
ได้ยินแล้วว่าว่ามันใกล้ ใกล้คนว่าซั่นแหละบ่ให้เฮ็ดค่ะ
ห่มเฮาก็บ่
พระเจ้าสิตั้งแนวเสียงซี่ในนี่
ห่มเฮาก็บ่มีแล้วแนวเสียงซี่ก็นั่งอยู่ในภาษายาคู่บ้านเฮาซื่อๆสิมีจักองค์ เนาะเฮ้ย
แน่องค์หนึ่ง
ไปเฮ็ดอยู่ผู้อืม
พระเจ้าบ่ให้เฮ็ดในนี่
หึ
อยู่เพื่ออะไรมองเห็ดข้างเอาม่วง เห็ดฉลาก
ไปเฮ็ดอยู่ศาลาบ่ซะ ได้น้ำไปค่ะ บ่ยายผ้าขาวผ้าป้าตั้มหุ่มเฮยอยู่ค่ะ
ถ้าเจ้าให้อยู่
มาลืมมาลืมอยู่ค่ะ
ยากู้สิให้อยู่บ่
เอ้าตกลงสิให้เฮาอยู่ไสซะ
พูดแล้วไม่มึงอยู่ก็ไปอยู่หนาจนจี้เคลื่อนห้าพูดแล้ว เยอะมานี่
อีปุ่นมาผัก
ปลูกน้ำดิ
เล่นแล้วก็มาเลยถามแล้ว
เดี๋ยวพอต้องยางไปนะถามเองเลยยางไปถามตากแดดมาเมื่อย
ยาก็มาหอดถูกเด้
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
เฮ็ดกินอยู่ไสสิทำความสะอาด
เฮ็ดอยู่ไสก็แล้วแต่เจ้าโลดคุณระเบียบเอ้ย ข่อยบ่ได้เฮ็ดกินนำเจ้าดอก
อามีกี่พังอยู่
<laughs> หัวหน้าสั่งลูกน้องสอดผ้ากระเตียวขึ้นไป พระอาจารย์โทนสั่งพี่น้องพุ่น เทิงบนหลังคา พระพระกระโดดกำแพงอันนี้บ่แม่นพระกระโดดกำแพงไง <laughs> พระอยู่บนหลังคา
มันหูพอมันขับมันมืด
ยังไปว่า
ทำไรกันนะ
เราหายไปไหนว่า
นั่นน่ะมันหัวเราเองหว่าแล้ว
บ่ให้สิไปใช้ของเพิ่นเลือใจขึ้นมาเห็นแต่บ่นอน คนบ่มี
ก็เลยเหลือใจบ่
โอ้ยว่าซั่น
มันจะถึงประมาณนั้น
เอาเอา
ถึงประมาณเอาไว้แล้วถึงแก้วนี่ คนเดียวเมื่อเห็นแต่ทอก็อูลูกคนจ้า
ก็ก็ก็แม่จะตามมาสู้คือเก่า
ปล่อยลงมา
แล้วคันว่าบ่เครียดเครียดแล้วเครียดอะไรกันโล
สะพิน เอาปัดเพื่อนานี่สิได้มีผัวหล่อๆ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวเจ้าน่ะหล่อเบิดบ่
เฮ้ย ผู้บ่าวว่าพินน่ะบ่รอสิไปใช้ผู้พระเอกนางคีนผู้เอื้อเอื้อเอื้อ
<laughs> หาให้แน่บ่
แต่บักหล่อๆทั้งนั้นแล้ว
เอาไปบ้านในเรื่องของมันนี่นะเฮ้ย
<laughs> หามเอ้ยบ่ คิดว่าเงินว่าค้ำดอกบ่ให้หาผู้บ่าวให้กะคิทีติ
เงินทักเผื่อกันได้แต่ผู้บ่าวเผื่อบ่ได้
ไปเมื่อจะออกมา
โอ้ย สงสารหัวเจวอนเนี่ย ความงามกับที่บุญลงแค่หมดเลย
ตายเอง จะกู้ใส่ชามเถื่อ
พอซะโบน่ะพี่น้องเอ้ยสายาสะหัวให้ดีๆนี่มีแต่จมว่าคันคันกุมดึงหัวเจ้าของถิ่มอยู่ว่าคันหัวอยากให้ลกผมงอกนะก็อยากให้ลกมวนหัวเลยก็เลยว่าลกบ่ไหวแล้วพอเอ้ยมันงอกมวนหัวแหละเขาลกบ่ไหว หมอยซะโบก็ว่าเห็นเลี้ยวเห็นสไลด์เบิ่ง สิเอาสไลด์มาสาหัวให้พ่อใหญ่แย้ม
ใช่
ข่อยก็เลยเอาสไลด์มาสาหัวให้พ่อคนละเศร้าขั้นเท้าซุมื้อนี่เขาสาให้อยู่ซุมื้อ ดีปะเฮ้ยดีย้อนสไลด์สไลด์ขาเสื้อล่าได้
กูก็ว่ากูสิไปเอามาใช้กูคันหัวแท้ว่ะมื้อน่ะให้ดีซาให้
เขาเจ้าอยู่ปีละเทือนเขาต้อง
เออ เมื่อสไลด์มาสาบ่เฮ้ย
นี่ว่าเฮาบ่กล้าซาหญ้าเขายันผมจะหล่น
<laughs> พอแย้มซาให้ซุมื้อนี่ฮอดบ่ปากบ่มีการคันเลยเสื้อล่าตายเบิด อันหยังก็น้ำยาล้างจานอันขวดสีขาวการผ้าอะนะ
ไลปอนเอฟ
เออไลปอนเอฟบางนาวใส่ <laughs>
เอาหน้าใส่น้ำบ่
อิหยังวะ
เอาหน้าบีบใส่น้ำบ่
บ่แล้วของเขาผลิตจากบางนาว มันมีบางนาวมันกระจัดความมันนำเด้
แม่นมันก็
ขาวการผ้านะ
ใส่แต่เก่าก็มีแต่ไลปอนเอฟนั่นแหละ
เฮ้ย มึงก็มาสวยเถอะเฮ้ย
โยม
หื
สบายดีเด้อ
มึงคือมายืนสง่าผ่าเผยอยู่ในนี่เฮ้ย
แต่ว่าอยู่ขำมันยังเห็นอยู่เนาะเฮ้ย
มายืนตายยังอยู่ในถ้ำนี่เหรอ
คนบ่คือหมู่เพิ่นทางแน่นั่นเนาะดอก
ไปหาจับนั่นดึงนี่ งานเขายังออกมาบ่
โอ้ยพอย่อไปบรรลุเอาบ่
ได้เรือไพ่เลย
ไปเหตุยังบาทนี่
เอ้าแนวโหดน้ำยังกู้ทำได้หันเด้อแป้งทำไม
เออ
ได้เรือไพ่
อืม
มันแม่นทั้งนี้
ตบดูกองยาวนะตบดูหาว่าสิแห่กองยาวนะพายพายพายใช่ไหม
ไพ่ไพ่
พายพายพายดู
ไพ่เฮ้ยเจ้าสิไพ่ตัวนี้เฮ้ย
พายดู
บ่ได้มันเปื้อนแต่เจ้าก็
<laughs> เสื้อมันเปื้อนอยู่ตี พายมึงดูฮะ
ทำความสะอาดให้ก่อน
เอาอันล่องมึงดูหาว่าสิพายนะ
มันสิได้จักบาทเนาะเฮ้ยเนาะ
หาว่าสิเฮ็ดกองยาวหาว่า หาสิไปได้บ่มันครบทีมอยู่บ่
บ่ได้ดอกคอยเบิ่งข้าวกับคอยตีบ่เป็น
เบื้องหนึ่งกับผู้หนึ่งก็ห้ามผู้นี้ผู้หนึ่งก็ตีมาดิ
อ่ะ
เขาพายได้ได
เขาเอาข้าวเหนียวใส่ได้
เขาเขาพายได้แล้วคอย
เอาข้องข้องข้องข้อเวียงไว้
คอยพายยังบ่เป็น
ข้องข้อเวียงไว้
อ้ามึงตายแล้วเรื่อยคุณ
แค่นี้บ่
ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
ให้มันมีลีลานะแม่ตี้
ถ้ามันบ่เป็น
<laughs>
บ่ได้ดอก
บ่เห็นติเอาตั้งลงก็ได้ตั้งลงดูหะตั้งแล้วเฮ็ดคือเขาดูเอาตบ
โอ้ยคุณนึกกุ๊บ
<laughs> ตบดูบาดนี้นะ ตบ
หาแนวอย่างเห็นกัน
เอาเฮ็ดให้มันมีลีลาเนี่ยติ
มันบ่มีลีลาแล้วก็
วินเฮารู้สึกสีม่วนๆหน่อยหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่
มันบ่มีจะเคาะมันอยู่ใส่เจ้าก็ดีให้คอยตีอันนี้นั่น
คือสีม่วนๆบางได้นี่ เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวจะแม่เพลงนะเจ้าสิว่าคือเพลงไทยแท้
เอาคอยสิได้ตั้งทีมงานเลี้ยงอีลานเปิดประทมมาเลิศอ้อมสีสว่าง ในใช้แสงคือบ่เห็น
แซงบ่ยากแม่พาหมอ
หึ แสงมันสิตั้งตั้งตั้ง เออ
บ่เห็นบอกกับโป้งกับป้องกูพามึงตีแต่ยังน้อย
แต่เจ้าหูเนาะ
กองกะยังนี่กองยาวกะยัง
กองยาวกองหาง
เรือยังบาทนี่
กองหางอันนั้น
เรือแสงเรือยังอีก
พาหมอยังว่าแทงนั่น เอากับเขากล้วยเด้อ
มันก็สิบ่แช่ง
เออเขาขอโทษยังก่อน
แช่ง เขาคุยบ่มาเป่าเป็นโบสถ์บ่
สไนสไน สไน สไนบอกว่า เออสไนสไนเขาค่อย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สไนสไน
สิพาแห่ปีนี้
คือ คอยกะสิตีบ่เป็นบาทดอก
ให้พามาเฮ็ดหุบ่าวโกะบ่เฮ็ดหุผานี่
เฮากับตุ่ม
พัดพละของน้ำเฮ็ดเอื้อนมบ่อยู่ผม
เจนมเจอัน
บอกได้เอิ้นเขาดีๆผ่านมาบ่ลงท้ายบักหำเพราะว่า
ไปกันย้อนมือเถ่า
ไปบางที่แรกว่าไปเฒ่าไปย่อทั้งขยะเพราะว่า บัดเข้าไปเพราะว่าหำเพราะว่า
ไปทำแม่ ไปคนละข้างนะแม่
ไปเลยแม่ไม่ยอ
ได้แล้วใช่เขาเห็นกันอย่าง
บ่ได้ซ่า ผู้เขาเจ้าไปหามซอยเล่าแน่น่ะเราบ่มีผัวใด เดี๋ยวเอิ้นหำได้ว่าสิเขาเอิ้นหำแล้วเขาบ่หามซอยว่าสิ นั่น <laughs> ลบมากคะแนวนะ <laughs> ฮะ อาโทให้มือกล้องไปหามเล็กบะ <laughs> สมน้ำหน้าบ่ได้ผู้บ่าวคือมึงบ่เฮ้ย โอ้กูหลดอิจฉามึงเด้เฮ้ยเอ้ย แหกเคิงซะ <laughs> ป้าทางนี้ทำความสะอาดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ทางนี้ทำความสะอาดห้องน้ำ ทางนี้ห้องครูบาบ่ที่จริงพ่อเขียนไว้ได้เนาะเฮ้ย <laughs> ทางนี้พ่อให้เป็นของครูบาทางนี้ให้แม่ออกเขา มันจังสิบ่ใกล้ชิดกันปานใด
กูเห็นมึงถืออยู่แปดแปดกูบอกแล้ว
<laughs> โอ้ล้างห้องน้ำในวัดได้บุญแท้ๆได้แก้ช่วยอีกเขาเจ้าว่ะทางนี้ค้นใหม่ป้าโธ่ทำความสะอาดเออแอมขึ้นจนเบิดบ่แอมขึ้นจนเบิดทุกทางบ่พออืมลังบักใหญ่เนาะ
ว่ามาเห็นมือแล้วเขากล้องรถแต่จักมันก็ไม่เห็นหมู่เด้
เจ้าสบายดีพี่น้อง ท่านเจ้าภาพผู้จงเลิน
เออ
โดย
ดีมีแฮงได้บ่
แอมขึ้นแบบบ่ได้แอมขึ้นลายเนาะ
แม่นตามลง
ยันมันบังลมบ่
เออ
ยันบ่เย็น
พอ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 ประมาณนั้น
อืม
บ่แข็งงาม
โอ้เป็นพวกขึ้นมาแล้วพี่น่ะ
ฮะ
พี่น่ะ
โอ้
มันเลย
มันไม่ต่ำลงจักเวลาเรา
สูงโพดว่าจักอันนั้นน่ะ
ต่ำลงของโพโลนะอ่ะควรต่อคนนี้แล้ว ว่าตอกพวกเสานี่นะไม่ใช่ตัวมัน ตอกนะมันก็ย่ออยู่เลย
เฮ็ดศาลาใส่ให้แล้วของงานให้ทันงานบุญพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิให้ครูบาพักผ่อนนอนเย็นอยู่นี่
จักสร้างมาแต่นครหลวงตีตะปูบัวเขาแต่บัวคน
<laughs>
เรียนเลย
เอาไม้ห้องตี้พี่ทั้งหลุมนะเวลาจะสิต่อ
อ้าวต่ำลง ผมต่ำตะปูต่ำลง ตกลง เอา
เอาเลยบัด
โอ้ยต่ำ เออ
แน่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  ตะปูอันค้อนตีดอนออกจากมือ
ไอ้สอดออกนอกสิ
ยงยง ไม่ของเจ้าของบ่เบิ่ง
อย่ามัน
สูง ลงตอกมาตอกมา ตอกมาตะปูมันพอได้ได้ดอก
หน้าของไผ่เขาก็ขำมาซอยเนาะ
โอ้ย
โอ้ดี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 
ประสบการณ์เข้ามาแล้วก็เลยมาเอ้ย
<laughs> ดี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 
เออมาผมมาพ่ออะไรอย่างนี้ได้เลยบ้านเกิดเมืองนอนหวาน
ได้บุญหลายๆ เอ อแม่นน่ะแหละเนาะ
บ้านพังแสแห่บ้านเพชร
ผ้าถากเอา
ตั้งหีดได้เนาะโยมเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องมาหอนี่ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณสมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ไปแล้วสบายดี